หลังจากออกงานประจำมามีเวลาว่างขึ้นเยอะเลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนช่องกินไปเรื่อยวันนี้นำเสนอเมนูปูผัดผงกะหรี่เป็นเมนูที่คุณย่าฉันอยากกินแล้วก็ชอบกินมากๆ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เกิดมา สามสิบสอง ปีคือได้ทำเมนูนี้เป็นรอบที่สองไม่แน่ใจนะคะว่าหน้าตาจะออกมาแบบน่ากินเหมือนที่ทุกคนเคยทำหรือเปล่า
แล้วมีใครเป็นเหมือนกันบ้างไหมคะ ชอบกินแล้วก็ชอบทำกับข้าวมากๆ เราไม่รู้หรอกว่าหน้าตาหรือว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นแบบไหนแค่ได้ลองลงมือทำแค่นั้นพอเลย
ขอ
ปูที่ซื้อมาจะเป็นปูที่สำเร็จแล้วเลยง่ายต่อการทำมาก
เลย
ใครที่ขี้เกียจก็แนะนำให้ซื้อแบบนี้มาดีกว่านะสำหรับน้ำซอสถ้าใครอยากได้ความนัวแนะนำให้ใส่นมกับไข่ไก่เยอะๆกะหรี่สามารถใส่ได้ตามความชอบเลยค่ะตัวพริกเผาถ้าชอบเผ็ดมากใส่มากชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยนะคะทำรอบนี้ที่บ้านบอกว่าเราทำเผ็ดมากจริง
ค่ะ แนะ ตัวผง ส่วน เอา
ๆ แล้วเมนูนี้ทำง่ายนะใครที่กำลังรับชมอยู่มีสูตรลับพิเศษหรือว่าช่องกินไปเรื่อยทำผิดพลาดประการใดว่าวิธีการทำไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา
ใคร หรือ หรือ
สามารถคอมเมนต์ติเตียนกันได้นอกจากปูผัดผงกะหรี่มีใครเคยเอาปลาหมึกกับกุ้งมาทำกันบ้างไหมคะว่าไปแล้วปลาหมึกกับกุ้งก็น่าอร่อยเหมือนกันนะ
นอก ว่า
ในที่สุดเมนูนี้ก็กำลังจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วชอบทานไม่ชอบทานหรือมีเคล็ดลับเด็ดๆเคล็ดลับดีๆแวะมาบอกมาคอมเมนต์กันได้
ใคร
ช่องกินไปเรื่อยขอขอบพระคุณที่ดูจนจบคลิปค่ะ